น็อต วิศรุตโผล่กลางไอจีหลังทิมพิธาอุ้มลูกสาวประกาศชัยชนะ เมื่อเวลา 10:30 น.ประธานกรรมการการเลือกตั้งเปิดเผยถึงผลการนับคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ 99.20% รายงานผลการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม มีผู้มาใช้สิทธิ์ 39 ล้านคน จากประมาณ 52 ล้านคน พรรคก้าวไกลแบบโดยสสแบ่งเขต 113 ที่นั่ง และคะแนนบัญชีรายชื่อมีคะแนน 14 ล้านคะแนน ล่าสุดทางด้านทิมพิธา นายกคนที่ 30 ของประเทศไทย ได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับลูกสาวน้องพิพิมพร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า We got this ซึ่งงานนี้ทางด้านน็อต วิศรุตโผล่กลางไอจีของทิมพิธา โดยทางด้านหนุ่มน็อตโผล่กดไลค์ทิมพิธาอุ้มลูกสาวประกาศชัยชนะ รวมถึงมีด้านดาราคนดังเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลายเลยทีเดียว